สวัสดีค่ะ
È meglio da quella
วันนี้นะคะกุ๊กไก่อยู่บ้านพ่อกับแม่
È meglio dalla quarta
วันนี้จะทำคลิปเปิดกรุสมบัติในช่องฟรีซนะคะ มีคุณผู้ชมถามมา เรามาเริ่มที่นี่ก่อนเลย เพราะว่าเรามีของอยู่ที่นี่เหมือนกัน นี่เป็นตู้แช่แข็งนะคะของบ้านแม่ มาเปิดตู้นี้ก่อน เรามีอะไรบ้างในนี้ ด้านบน ด้านบนอันนี้เป็นกุ้งนะคะ ที่นี่ก็เริ่มร่อยหรอแล้วเหมือนกันนะ แต่ก็ยังมีอยู่นะคะ ลูกชิ้น แล้วก็ยังมีกุ้งอีก แล้วข้างในเป็นอะไรมั่งก็ไม่รู้ ก็มีของพ่อของแม่ปนด้วยนะ ช่องนี้ ช่องนี้ก็เป็นผักนะคะ ดูแม่เขียนชื่อเอาไว้ จะเป็นพวกคะน้าไดโนเสาร์ เห็ดอะไรพวกนี้นะ แล้วก็มีของแม่มีเห็นมีฟักทอง แล้วก็บรอกโคลีแช่อยู่ด้วย ตรงนี้ มะเขือเทศจากสวนของเรา พริกขี้หนู แต่นี่แบ่งให้แม่นะ แล้วก็ยังมีปลา มี มีปูนะคะ นี่ปูข้างล่าง สองแพ็ค อันนี้เนื้อเป็ด แล้วก็มีเห็ดอยู่ข้างล่างด้วยนะ ปลา นู่น เห็ดสับ ความจุอย่างสูง ชั้นล่างนี่นะคะ อันนี้เป็นของแม่ เป็นของแม่ทั้งหมดเลย ของแม่ดูมีน้อยมาก <laughs> มาดูตู้นี้กันมีอะไร ตู้นี้นะคะ เห็นเลยมีถั่ว ถั่วกับเห็ด โห ขอบอกเลยความจุมันเยอะมาก มีเห็ดนะคะ แล้วก็อันนี้ถั่วนี่ของแม่นะเนี่ย ของแม่ลิ้นชักนี้ นี่ อันนี้เป็นปูนะคะ ปูแช่แข็งมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วด้วย อันนี้ก็อีกสองแพ็คเหมือนกัน แล้วก็นี่เป็นเห็ดนะคะ ที่เราเตรียมไว้สำหรับทอดนะ เหลือกี่แพ็คเนี่ยเห็ดหนึ่งสอง สาม ตรงนี้สาม โอ้ย สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าถุง โอ้โห เหลือเยอะเลยเหมือนกันนะ ที่บ้านเราก็มีนะคะ เดี๋ยวกลับไปเปิดที่บ้าน จะใส่ให้ดีตรงนี้ อึ๊บ นี่หมดแล้ว สัมภาระของพวกเราที่นี่ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาเปิดตู้แช่แข็งที่บ้านของเรานะคะ ตู้นี้ หกสิบห้า ลิตร ตู้นั้น หกสิบห้า ลิตรเหมือนกัน แล้วก็มีข้างบนตู้เล็ก เดี๋ยวดูสองตู้นี้ก่อน มีอะไรข้างในนะคะ มีทั้งหมดสามชั้น ชั้นล่างก่อน เริ่มร่อยหรอไปมากแล้วนะคะ เพราะว่าเราเอาออกไปเยอะเลย พยายามนะคะ จะไม่ซื้อเพิ่ม พยายามเอาของออกช่วงนี้ เพราะว่ามันใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้ว ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ เวลาอากาศอุ่นกว่านี้เราจะทำละลายน้ำแข็ง มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเนื้อเป็ดบดนะคะ แล้วก็มีพริกเอาไว้สำหรับทำน้ำพริก อันนี้ก็จะเป็นเจลแช่แข็งนะคะ จำเป็นต้องมีไว้ เวลาใคร เอ่อ เป็นไข้ ใคร เอ่อ หกล้ม อันนี้เป็นซุป <laughs> ซุป เอ่อ นี่ซุปอะไรหัวกุ้งเขียนเอาไว้นะคะ เอาไว้ทำต้มยำได้ พวกนี้ก็จะเป็นมีพริกแกง พริกแกงเหลือง มี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ บลูเบอร์รี่ อุ๊ย อันนี้หก อันนี้เป็นก้านพาสลีย์นะคะ อ้าว ไม่ได้มัดปากถุงถึงได้หก ดูสิ หกกระจายอยู่ในนี้ พวกนี้เป็นพริกแกงนะคะ เล็กๆน้อยๆ ถุงนึง ปกตินี่ล้นเลยนะ เราของออกไปเยอะแล้วนะ พักนี้เมนูช่องฟรีซเยอะมาก เห็นไหมคะ น้ำแข็งมันหนา มันต้องทำละลายแล้วอะ อันนี้เป็นเนื้อเป็ด อกไก่ ใบตอง ด้านในเป็นเห็ดนะคะ ไปถึงด้านในนู่น เป็นเห็ด อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้ง มีผักบุ้งด้วย นี่เป็น เอ่อ ซุปเหมือนกัน น้ำซุปเหลือ กุ๊กไก่ก็จะแช่ไว้นะ นี่เป็น เอ่อ ผักชี ข้างในตรงนู้นล่ะ อันนี้กะทิ อันนู้นก็เป็นเห็ดเหมือนกันด้านในสุด โห ชั้นนี้น้ำแข็ง หนามาก ใบเตย เห็ด ใบเตย หูข้างหลังนั่นน้ำแข็งเกาะ <laughs> อันนี้ข่า อันนี้ก็จะเป็นกะทิเล็กๆน้อยๆข่า ผิวมะกรูดนะคะ จากต้นที่บ้านของเรา หัวกุ้ง เอาไว้ทำคางกุ้งทอด แล้วนั่นอะไร อะไร เหมือนกับมิโซะเลยอะ มีของที่มาจากญี่ปุ่นด้วยนะ อ่ะ ตู้นี้ปิด มาดูตู้เล็กข้างบนกันก่อน ก่อนจะไปดูตู้ใหญ่ข้างล่าง ตู้นี้รู้สึกจะความจุ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ลิตรนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็จะเป็นอันนี้อะไรเนี่ยสำหรับพาสต้าพี่มิกชอบ ตรงนี้จะมีพริกทั้งหมดสามถุงใหญ่อยู่ข้างหลังนะ อันนี้อีกถุงหนึ่ง ถุงนี้เรากินก่อน นี่ก็พริกนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำมะกรูด มีอะไรอะรากผักชี ขมิ้น ปูเค็ม มีปูเค็มในนี้ด้วยล่ะ นี่นี่นี่ปูเค็ม มะเขือเทศอบแห้ง ทูน่าก้อนใหญ่ เห็ด ข้างหลังก็มีเห็ดด้วย เห็ดบ้านเราเยอะมาก นี่เป็นถั่วลันเตา น้ำพริกนะคะ อันนี้เป็น ยีสต์สดนะคะ แช่ช่องฟรีซเอาไว้ ตอนที่เกิดโควิดระบาดหนักครั้งแรกนะ ยีสต์ขาดตลาด แป้งขาดตลาด ซื้อตุนเอาไว้ เราก็ซื้อตุนไว้ก้อนใหญ่เลยนะ แล้วก็มาตัดแบ่งนะคะ เอาไว้ทำขนมปัง มันก็เหลืออยู่ใช้ได้ตลอดเลยนะเนี่ย อันนี้สามีนะคะ ไม่ได้แช่แข็งนะ
Ja, <laughs> ma dove sta a vedere?
ตูด หลบหน่อย ตูด ตูด
Eh,
เธอไป อันนี้อีกตู้หนึ่ง ตู้นี้มีอะไรข้างบนนะคะ ต้องค่อยๆ มันติดน้ำแข็ง <laughs> มันติดน้ำแข็ง ไม่กล้าชักออกมา เพราะเคยชักออกมา มันหลุดพลั่วออกมา ตอนนี้มีมือเดียว มีน้ำแข็ง มีปลา ตีนไก่ ฮะ
Tin Kai?
ใช่ มีตีนไก่
Ah, sai che diciamo, che
กุ้งแห้ง
Che ne so?
อันนี้กับกินแกงเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ ซูโก เอรากูโพชีนี่
Di Porci.
อันนี้เป็นซอสเห็ดผึ้ง มีแปะก๊วยอยู่ข้างล่าง มีผักอะไรต่ออะไร มีอะไรอีกล่ะข้างหลัง มีแปะก๊วย ผัก เห็ดนะคะ ชั้นนี้มีอะไร อันนี้เป็นพริกแกง พริกแกงเผ็ด แล้วก็แกงเขียวหวาน อันนี้ก็เห็ดเหมือนกัน เห็ดผึ้ง แกงออกก่อน เห็ดบ้านเรานี่ไม่มีอดอยาก นั่นก็เห็ด อันนี้อ่ะ อันนี้ก็ซอสเห็ด <laughs> นั่นก็เห็ด อันนี้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ แช่แข็ง อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นเบซิลอิตาเลียนที่กุ๊กไก่ลวกเอาไว้นะคะ เมื่อหน้าร้อนปีที่แล้ว นี่ อันนี้อะไรวะ อ๋อ อันนี้ใบพริก ใบพริก กะว่าจะเอาไปแกงป่าหรือบางทีจะตำเพิ่มใส่แกงเขียวหวานสีจะได้สวยๆ อันนี้ก็เป็นเห็ดเหมือนกัน อันนี้เป็นเห็ดผึ้งนึ่ง อันนี้เป็น เอ่อ สำหรับแกง เอ่อ เขาเรียกอะไร แกงกะหรี่ญี่ปุ่น กุ๊กไก่ก็เอามาแช่ไว้ เพราะว่ามันใกล้จะหมดอายุ มะเขือเทศตากแห้ง ลูกชิ้นปลา นี่อะไรวะ อ๋อใบตองใบตองกะไว้ทำจุกข้าวหลามอ่ะปิดกระบอกข้าวหลาม ชั้นสุดท้ายเรามาดูกันมีอะไร อันนี้แก้ว แอลกอฮอล์ของพี่มิกเขามาแช่ไว้ อันนี้เป็นพาสลีย์สับนะคะ ไว้ทำอาหารอิตาเลียน สามชั้น พร้อมหนัง กะว่าจะไว้ทำเอ่อ อะไรนะ หมูกรอบ อันนี้เป็นยี่หร่านะคะ ยี่หร่ากะเพราที่ลวกเอาไว้เมื่อหน้าร้อนนะคะ ดูของสดไปแล้ว คราวนี้ไปดูของแห้งกันบ้างนะคะ ว่าตุนอะไรบ้าง ห้องเก็บของของเรา เปิดไฟ มีอะไรบ้าง นี่อันนี้ซื้อมาจากอันนี้อันนี้ไม่ใช่ของกินนะ อันนี้ซื้อมาจากร้านคนจีนนะ เป็นฝาชีนะคะ นี่อยากนำเสนอมากเลย ยังไม่มีเวลาทำกินเลย ใบพริกตากแห้ง กูไก่กะว่าจะมาทำอาหารว่างกินอร่อยอร่อยซะหน่อย ยังไม่ว่าง เราเข้ามาถึงข้างในก่อนได้อย่างไรกัน อันนี้เป็น หน้ากากอนามัยนะคะ ถุงนี้เต็มเอียด มีข้างบนเก็บไว้อีกนะ ถุงใหญ่กว่านี้สองเท่านะคะ เยอะมากได้มาฟรีนะคะ อันนี้เป็นตู้ยาของเราไม่มีอะไร เป็นไรที่รัก
Ti ho fatto il video mezzo alla rovescia.
จริงดิ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่รัก โอ้ยนึกว่าหัวเราะอะไร พี่มิกบอกเราทำวิดีโอกลับหัว อ่า ในโทรศัพท์พี่มิกนะคะ อันนี้เป็นพวกวิตามินทั้งหลายแหล่นะคะ คืออายุมากแล้วต้องกินแล้ว จะได้ไม่เอ่อป่วยง่าย อันนี้ขนม นี่คือสิ่งที่ร่อยหรอไปเยอะ เพราะว่า เราไม่ได้ไปไชน่าทาวน์มาพักหนึ่งแล้วนะ ตั้งแต่เป็นโซนสีแดงนี่คือไปไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นพวกเอ่อ มาม่าของน้ำหวานอุ้ยเหลือนิดเดียวเองอะเหลือสี่ซองมาม่าเกาหลี ข้างล่างนี่ก็แบบว่าร่อยหรอสุดๆ <laughs> ส่วนลังข้างล่างนะคะ พวกนี้จะเป็นซอสเอ่อน้ำปลา พวกนี้ซีอิ๊วขาวนะ เต็มนะคะ ยังเต็มอยู่ ถอยหลังกลับมา ถอยหลังกลับมา ด้านในนะคะ จะเป็นตู้เก็บรองเท้าทั้งหมดเลย โอ้ยรองเท้าบ้านเรานี่เยอะมาก มีกันแค่คนละสองขาเท่านั้นอะ อ่ะ เริ่มจากด้านล่างก่อนนะคะ นี่อันนั้นเป็นคลัง คลังแสงของพี่มิก อันเนี้ย คือน้ำมันมะกอกนะคะ ทั้งหมดเลย อันนี้ซื้อมา ส่วนอันนี้กับอันนี้เอ่อบริษัทพี่มิกนะคะ แจกกระเช้าตอนคริสต์มาส อันนี้ Hell Blue Boys ของเรา ข้างในก็น้ำมันมะกอกนะ อันเนี้ย อันนี้ก็ไวน์พี่มิกนะ อันนี้เครื่องดื่มของกุ๊กไก่นะคะ เครื่องดื่มบลูเบอรี่ น้ำหวานก็ชอบ อันนี้ก็จะเป็นพวกมันฝรั่ง นี่มีเมล็ดเจียด้วยนะ อยู่ตรงนี้ <laughs> คือแบบว่าบางทีกินแล้วกุ๊กไก่ก็เสียบเสียบไว้ตรงนี้นะ อันนี้เป็นขนมปังกรอบพี่มิก ดูเหอะ เอ่อ ตอนนี้รกนะ คือกุ๊กไก่ยังไม่ได้จัดนะคะ ไม่มีการเฟกนะ ใครจะว่าไร้ระเบียบก็ช่างนะคะ เราใช้จริงๆในชีวิตประ เอ่อ ประจำวัน ห้องนี้นะคะ ของที่จับทุกวัน อันนี้เป็นแยมอันเล็กๆนะ คือน้ำหวานเขาชอบทำขนมทำอะไรกินอย่างเงี้ย เขาก็จะ ใช้แบบนี้นะ เพราะว่านานๆกินทีนะคะ น้ำมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ ปลากระป๋อง อันนั้นยาวิเศษของน้ำหวาน ด้านในนะคะ ก็เป็นน้ำปลา มีน้ำปลาอยู่ มี ซอสหอยนางรมอยู่ แล้วก็น้ำมันมะกอกด้านในก็ยังมีอยู่ อันนั้นเป็นโหลเปล่าน้ำมันมะกอก มีปลาร้ากระปุกใหญ่นั่นนะคะ ปลาร้า อันนี้ ลูกมะกอกดอง ส่วนอันนี้ถุงแดงๆนี่ ครกหินนะคะ อีกหนึ่งอัน มาดูชั้นนี้กันนะคะ มีอะไรบ้าง กะปิหราเชียวอยู่ด้านหน้า น้ำส้ม นม ถั่วต้ม มะเขือ เอ้ย ไม่ใช่มะเขือ จะพูดมะเขือเผา น้ำพริกเผา นั่นก็มะกอกนะ ด้านในนั่นพริกแห้งนะคะ ถุงใหญ่นั่น แล้วก็อะไรเนี่ย กระเทียมดอง กะทิ ปลากระป๋อง ทูน่า ทูน่านี่จะหมดแล้วนะ เป็นสิ่งที่เรากินน้อยมากๆนะคะ ทูน่า แล้วนี่ก็เป็นพวกซุปก้อนนะ บางครั้งนะคะ ทำซุปทำอะไรเนี่ย เราไม่ได้ต้มซุปไก่ไว้ บางทีก็ต้องพึ่งซุปก้อนเหมือนกันนะ จะต้องมีติดบ้านไว้นะ ส่วนอันนี้กุ๊กไก่ซื้อมาเองนะ ก็ <laughs> ไม่รู้ซื้อมาทำไม นึกอยากกินอมยิ้มบางที ก็น่าจะทิ้งได้แล้วล่ะ <laughs> เพราะดูแบบว่า ดูสิ มันเริ่มเหนียวเหนียวตรงนี้แล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้หลุดแล้ว ดูดิ ไม่ต้องทิ้งได้แล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นถุงอะไรเนี่ย มีเห็ดแห้ง มีพริกแห้งนะคะ อยู่ในนี้ อันนี้ก็เป็นขนม ชั้นนี้ก็นี่เครื่องดื่มที่พวกเราชอบ เอ่อ รสบลูเบอรี่นะคะ มายองเนส ซอสมะเขือเทศ นมถั่วเหลือง น้ำมันสำหรับทอด ซอสบาร์บีคิว อันนี้ อันนี้ของเด็ด เห็ด เอ่อ เห็ดแตรดำอบแห้งนะคะ หอมมากเลย เดี๋ยวต้องจัดสักเมนูหนึ่ง แล้วนั้นกล่องด้านในสีแดงๆนั่นเป็นขาหมู ขาหมูสไตล์อิตาเลียนนะคะ โอ้ย ฉันไปกดอะไร ขาหมูสไตล์อิตาเลียนนะคะ ซึ่ง สะดวกในการทำนะแค่เอามาอุ่นเท่านั้นเองนะคะสองกล่องนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวก Tupperware บางส่วนนะที่เอาเข้าตู้ไม่หมด <laughs> พิมพ์ทำขนมแก้วพลาสติก อุปกรณ์สำหรับไปปิกนิกนะคะอันนี้เป็นชามชามไม้ทำจากไม้ มันก็พิมพ์ขนม เรามี plan นะคะจะทำชั้นวางของเพิ่มตรงนี้ แล้วก็ข้างบนนู่นอีกนะแต่ว่ายังไปซื้อของไม่ได้นะคะต้องรอก่อน ข้างบนมีอะไร พวกของดองนะคะอันนั้นพริกดองน้ำมันกุ๊กไก่ทำเอง มะเขือเทศแห้งดองอันนั้นเป็นหน่อไม้นะคะที่ต้มเอาไว้ปีที่แล้วยังอยู่เลย กล่องสีขาวนั่นก็เป็นถาดเซรามิกชามเซรามิกนะคะที่เอาเข้าตู้ไม่หมด <laughs> มันเยอะมากอะ่ะ อันนั้นเป็นน้ำเปล่าน้ำผลไม้ทูน่าแครอทน้ำผึ้งนะคะนั่นเป็นแยมมะม่วงนี่นี่อันที่สองนี่ mango คุณน้าให้มายังไม่ได้เปิดชิมเลย ตรงนี้ก็เป็นพวกกระดาษทิชชู่ กระดาษเช็ดปาก กระดาษเช็ดน้ำมูก นี่ก็กระดาษเช็ดน้ำมูกนะ เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น อันนี้ก็เหน็บไม่ได้เอาตรงนี้ตรงนี้นี่ นี่ <laughs>
Messe bene, visto me le metto io le cosine?
อืมบราโว
Mm,
พี่มิกเขาเป็นคน
c'è troppa roba, ma insomma.
เออนั่นแหละจริงๆมีตรงนี้อีกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกพาสต้าด้านล่างจะเป็นพาสต้ามีถั่วปนบ้าง ข้าวบ้างส่วนใหญ่เป็นพาสต้าเกือบทั้งหมดเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกชานะคะข้าวแป้งนิดหน่อยอันนั้นเป็นแป้งเกาลัดนะ แล้วก็พวกเส้นก๋วยเตี๋ยวของกุ๊กไก่นะคะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นกาแฟ แคปซูลของพี่มิกนะคะแล้วก็เป็นอาหารแมว พวกนี้จะเป็นอาหารแมวของเราซึ่งราคาก็จะแพงมาหน่อยอันนี้เป็นอาหารแมวจรจัดราคาก็จะถูกมาหน่อย เฮ้ยแม่แอบดูแม่
Chi è?
แม่ทำอะไรวะ
Chi è?
แม่ทำอะไรโอ้รักป๊าป๊า
Chi è la Sherry?
มามาดูชั้นนี้ของเรา ชั้นนี้ก็จะเป็นพวกแป้งน้ำตาลเกลือนะคะขนมปังป่นแผ่นปอเปี๊ยะแห้ง ของแห้งๆจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย วันนี้นะคะกุ๊กไก่พาทุกคนชมกรุสมบัตินะคะทั้งสมบัติแห้งสมบัติสดนะคะสมบัติสดในตู้แช่แข็งก็มีร่อยหรอลงไปบ้างแล้วนะเพราะว่าต้องระบายออกอย่างที่บอกนะคะน้ำแข็งหนาแบบนี้เลยจะต้องเตรียมละลายน้ำแข็งแล้ว ตัดใจนะ อยากซื้อหลายอย่างมากเลยมาแช่ แต่ก็ต้องตัดใจนะคะ ส่วนของแห้งนะ มีตุนตามปกติอยู่แล้ว ถือว่าน้อยลงนะ เพราะว่าไม่ได้ไปไชน่าทาวน์นะ ไปไม่ได้ เดี๋ยวรอไปได้ก็คงจะเติมอีก การตุนของที่นี่นะคะ ตอนนี้ลงมาอ้อนล้อมากเลย การตุนของที่นี่เป็นปกติอยู่แล้วนะ คนที่นี่นิยมตุนของกินเอาไว้แบบนี้ค่ะ เอ้ยนะคะ วันนี้อย่าถูกขาแม่สิ แม่ไม่มีสมาธิ มาแล้วมาแล้วคนที่ทำให้สมาธิแม่เสีย โอ้ยเพิ่งตื่นนอนลงมามันนอนกลิ้งอ้อล้อน่าเอ็นดูเลยวิใครอะในโทรศัพท์ ใครอะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ หนูจะเอาอะไรเนี่ยทำตาปริบปริบ <laughs> มาอยู่ตรงเนี้ยรู้เลยว่าหนูจะเอาอะไร ถูข้าวถู อืม